สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่อง A สาย Warp นะครับ เป็นไงกันบ้างครับจากคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ A พามาชมพิพิธภัณฑ์ในมหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน อันนั้นจัดไปประมาณ สาม แห่ง ซึ่งอันนั้นเป็นเพียงแค่เศษส่วนเสี้ยวหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ในมหาลัยเกษตรนะครับ และสำหรับครั้งนี้ A พามาที่นี่เลยครับ พิพิธภัณฑ์ AntMuseum หรือพิพิธภัณฑ์มดนั่นเองครับ ที่นี่ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับเด็กและครอบครัวมากๆเลย สำหรับการเดินทางมานะครับ จะเห็นว่าตอนแรกเอโพสต์ไปที่ Starbucks ใช่ไหมครับ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์มดแห่งนี้ค่อนข้างที่จะลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะครับ ยึดเอาตรง Starbucks นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับคณะแพทยศาสตร์ มหาลัยเกษตรนะครับ หรือตึกของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็หันหัวกลับมานะครับ จะเห็นป้ายของโรงอาหารคณะวนศาสตร์ ก็จะสามารถเดินตามทางมาตามคลิปได้เลย หรือใครขับรถมาก็จอดตรงบริเวณที่เห็นในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับพิพิธภัณฑ์มดแห่งนี้นะครับ เปิดให้เข้าชมจันทร์ถึงศุกร์นะครับ โดยตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงบ่าย สี่โมงเย็นนะครับ อีกเช่นเคยครับ คือเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ แต่ที่นี่จะต้องลงทะเบียนออนไลน์ก่อนนะครับ เนื่องจากต้องมีการเตรียมวิทยากรในการนำชมครับ โดยพิพิธภัณฑ์มดแห่งนี้นะครับ ไม่ได้เน้นเกี่ยวกับพวกจำนวนหรือเกี่ยวกับการแยกประเภทมดแบบชีววิทยาว่ามีกี่ชนิดมีอะไรบ้างนะครับ แต่เน้นนำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับของมดนะครับ และก็รูปแบบของสังคม
เขาจะกัดเราก่อนนี่หลังจากนั้นเขาก็จะงอตัวเพื่อพ่นพิษใส่ผิวหนังเรา ทำให้เรารู้สึกแบบแสบๆคันๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นผื่นแดง โดยเริ่มแรกก่อนราชินีอะค่ะ พอเขาผสมพันธุ์เสร็จเนี่ย เขาก็จะไปหาที่เงียบๆเพื่อวางไข่ อ่า โดยราชินีเนี่ยค่ะสามารถวางไข่ได้เป็นสองประเภทก็คือแบบเป็นไข่ของมดงานค่ะโตมาก็จะเป็นหนอนเป็นดักแด้เป็นไปเต็มวัยที่มีมดงาน มดงานเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการออกไปหาอาหารเอากลับมาป้อนราชินีป้อนตัวหนอน ทีนี้พอ ราชินีอะค่ะวางไข่มดงานมากขึ้นมากขึ้นอาณาจักรเริ่มใหญ่ขึ้นมีรังเริ่มมั่นคง ประมาณ สองสาม ปีอะค่ะเขาถึงจะวางไข่มดวรรณสืบพันธุ์ออกมาในช่วงฤดูหนึ่ง อย่างเช่นฤดูร้อนไข่มดแดงอย่างเงี้ยค่ะที่เรากินก็เป็น ตัวอ่อนของวรรณสืบพันธุ์ทีนี้ฤดูร้อนปุ๊บเขาวางสืบพันธุ์ออกมาเขาก็จะเป็นตัวหนอนเป็นดักแด้ที่มีขนาดใหญ่กว่ามดงาน พอเขาลอกคราบออกมาจากดักแด้ก็จะเป็นมดที่มีปีกเนี่ยมีทั้งแบบตัวผู้แล้วก็เมียตัวผู้เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียค่ะจะเห็นว่าท้องก็เล็กกว่าอกก็เล็กกว่าตัวเมียจะเป็นคล้ายราชินีเนี่ย พอแตกออกมาก็จะเป็นตัวหนอนลักษณะตัวหนอนของ มดเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบตัวลีๆค่ะไม่มีขาไม่มีหัว <laughs> มีแค่แบบรูทวารแล้วก็รูปากอ่า พอ ระยะระยะนี้ค่ะจะเป็นระยะที่มีไว้สำหรับกินอาหาร
สำหรับที่นี่นะครับเราก็จะได้พูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กับวิทยากรแบบว่าฉ่ำมากๆและสามารถนะครับพาน้องๆมาเที่ยวกันได้นะครับเพราะว่าที่นี่นะครับก็จะนำเสนอเป็นแบบรูปการ์ตูนทำให้น่าสนใจนะครับแล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายรวมไปถึงการสอดแทรกบทบาทหน้าที่ของมดในสังคมของรังมดอะทำให้น้องๆได้เรียนรู้ถึงการแบ่งหน้าที่และความรับผิดชอบนะครับ
อกของเขาเนี่ยจะมีรอยตุ่มปีกเก่า อยู่แล้วก็มีตารวมค่ะเอ้ยตาเดี่ยว ตาเดี่ยวของเขาจะเป็นสามจุดอยู่บนหัว โดยที่ตัวเพี้ยค่ะจะเป็นแมลงชนิดหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นแมลงที่ดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ก็คือปากเขาเป็นหลอดแทงไปที่ ท่อลำเลียงของต้นไม้แล้วก็ดูดกิน
เมื่อสักครู่นะครับจะเป็นการพูดเกี่ยวกับถึงเพลี้ยใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเหมือนกับสังคมอิงอาศัยนะครับ ระหว่างมดกับเพลี้ยนะครับทำให้ เด็กๆเนี่ยน้องๆอาจจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และในพิพิธภัณฑ์นะครับเขาก็จะมีตัวอย่างของรังมดนะครับที่อยู่บนต้นไม้ให้น้องๆได้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นแบบกลับหัวนิดนึงนะครับ ซึ่งจะมีทางออกอยู่ที่โคนกิ่งนะครับ ให้น้องได้ศึกษากัน โดยรวมนะครับตัวพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะมีห้องใหญ่ๆอันนี้ห้องเดียวนะครับ แต่ก็สอดแทรกด้วยสื่อนะครับ และความรู้โดยตรงจากวิทยากรนะครับทำให้สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปนะครับ เออยู่ในนี้เป็นชั่วโมงโดยไม่รู้ตัวเลยครับ เรียกได้ว่าแลกเปลี่ยนความรู้สอบถามกับวิทยากรแบบตัวต่อตัวเลยทีเดียว เวลาน้องๆมาที่พิพิธภัณฑ์ไปถึงรุ่นเล็กๆเนี่ยมีกิจกรรมทำอะไรกันบ้างกันเหรอคะ
ถ้าเป็นแบบว่ามาเป็นกลุ่มคณะแล้วก็จะมีระบายสีค่ะ
อืม
ระบายสีว่าแบบมีหนวดกับท้องพอระบายเสร็จก็จะเป็นที่คาดหัวอ่า ให้เป็นสมมติบทบาทว่าเราเป็นมด
เป็นไงกันบ้างครับกับพิพิธภัณฑ์มดนะครับพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ในมหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับเด็กเล็กและครอบครัวที่เออยากจะแนะนำนะครับติดอยู่ตรงที่วันเปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นเนี่ยแหละ เอาล่ะยังมีอีกจุดหนึ่งที่เออยากจะแนะนำนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับตรงนี้เป็นส่วนด้านข้างของอาคารพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำซึ่งปัจจุบันที่เอทำคลิปอยู่เขายังปิดปรับปรุงอย่างไม่มีกำหนดนะครับ เดินมาตามทางในคลิปนี้ได้เลยนะครับที่เอจะแนะนำเนี่ยคือจะเป็นอาคาร พืชไม้น้ำนะครับที่เขาเอาไว้สำหรับดูแลพืชไม้น้ำที่เราจะเห็นอยู่ตามตู้ปลานั่นแหละแต่ที่เนี่ยเขามีการจัดเป็นโซนนะครับเรียกได้ว่าเป็นสวนพืชไม้น้ำพร้อมน้ำตกสวยงามร่มรื่นนะครับเหมาะสำหรับพาน้องๆมาชมความสวยงามแล้วก็พักผ่อนแบบครอบครัวได้นะครับซึ่งเข้าชมฟรีเช่นเคยครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับเอขอเล่าเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์มดแห่งนี้สักนิดนึงนะครับโดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้มหาลัยเกษตรนะครับแต่อยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์ท่านหนึ่งของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเปิดมาแล้ว ยี่สิบสาม ปีนะครับโดยที่อาจารย์จะเกษียณภายในกันยาปีหน้านะครับทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีสิทธิ์ที่จะถูกยุบและปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในปลายปีหน้าทั้งนั้นใครที่มีโอกาสนะครับเออยากเชิญชวนพาน้องๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์มดแห่งนี้ได้นะครับก่อนที่มันจะปิดตัวลงเป็นการสูญเสียพิพิธภัณฑ์ดีๆอีกแห่งหนึ่งในเมืองไทยของเราครับ และเอก็ขอตัวลาด้วย สวนไม้น้ำสวยๆแห่งนี้นะครับในมหาลัยเกษตรแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ